พวกเขาไม่หวาดหวั่นปีศาจ ไม่เกรงกลัวอิทธิพล ไม่สนไข้หวัดนก ไม่วิตกสงครามโลก พวกเขากลัวเพียงอย่างเดียว คือความมืดตื้อ
เดี๋ยว รู้จักเมียตูไหม
รู้จักจ้า
หนังสวยปะ
สวยสยอง
รู้สึกเหมือนตูเลยมาขานชื่อกันก่อน
และนี่ก็คือยุคปีแอร์
เดี๋ยว
มาจ้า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 
คนชื่อแก่ทั้งนั้น ท่านหมอผีช่วยไว้พรให้เราออกล่าสัตว์หน่อย
อุจจาอุจาด อุบาทอุจา อุจาดอุบาทอุจา
ขอโทษนะพ่อหมอมีแต่อุจจาระกับอุบาท
นี่มันคาถามหาอุด
อุดไว้หมดแล้วมันจะไปออกล่าสัตว์ได้ไง
อย่างนี้ละโคตรคลั่งขอให้ล่าสัตว์ได้เยอะๆอย่าให้มีใครตายก็แล้วกัน
อ๋อพ่อหมอทำไมทำเสียงเนอะอุบาทงั้นนะ
ภาษาใหม่ก็ต้องมีเพี้ยนกับบางสีเอาละทุกคน ล่าสัตว์หาปลาดีๆขอให้เนื้อไล่มาเทมา
เย้ไซโยไปกันเลยปีแอ เย้ เย้ โอ้ย เจ็บห้ำ โอ้ย นำฟาดห้ำ โอ้ย ปีแอตูเจ็บ ปีแอ ตูเจ็บห้ำ ช่องกูก็ขาดหมด มึงเสร็จตูแน่ ไม่ได้ จะได้ปลาไปแดกไหมวันนี้ มาแล้วมาแล้ว มึงเสร็จตู้แน่ ไม่ได้อีกแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนี้แหละเสร็จตู้แน่นอน มึง เย้ไซโยตูได้แล้วตูได้ปลาแล้ว นี่ตูได้ปลาแล้วปลาไม่มีขี้ด้วย <laughs> พอมีขี้หลักป่าอีเม่มา ใส่แล้ว นั่นไงมาอีกแล้วมึงเสร็จตูแน่มึง เย้ได้อีกแล้ว นี่มันปลาเผ่าพันธุ์ไหน ทำไมเป็นแบบนี้โอ้หน้าตาประหลาดพิกกพิกลจะกินได้ไหมวันนี้ โอ้รสชาติมันแปลกๆนั่นไงนั่นไงโอ้โหตัวใหญ่มาก นี่ โอ้โหมันดิ้นมันดิ้นนี่ไงโอ้โห นี่มันปลาอะไรวะแปลกประหลาด มีแต่ปลาแปลกๆวันนี้ต้องใส่เป็นเฮนฟิตตัวใหญ่มากต้องพอเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านแล้วล่ะคราวนี้ได้แล้วท่านหัวหน้าเผ่า ไฟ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 ร้อนร้อนร้อน ไส้โยไฟลุกแล้ว ไฟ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  ร้อนร้อน ไฟไฟไฟ ปีแอไฟลุกแล้วคราวนี้เราก็จะมาปิ้งไก่ ไก่ไก่ ไก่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  โอ้ยนี่กะกี้แถว นี่คือน้ำเปล่านะปีแอโอ้โห เพลอทำยศ นี่ก็คือสมุนไพร เห็นไหม จบไม่ให้ไก่ร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนกลัวไก่มันจะร้อน <laughs> อาบน้ำให้ไก่เพื่อมันไก่มันจะเย็น โอมนามัตตเตนามัตตโตยนามัตตเตเพียง <laughs> ไล่พี่ออกจากไก่อปัตติเยอปัตติเยเทนาเพียงเพียงอปัตตินาอปัตตินานาตืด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  มึงจะออกหรือไม่ออก ไอพี่แม่นัก ตูจะจุบดีๆก็ไม่ได้ และนี่ก็คือน้ำปลาแดกปรุงเครื่อง จุบเร็วๆแดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวตูจะดำไปมากกว่านี้ ตูว่าบทนี้ตูเล่นเมื่อนสุดแล้วแหละ เพราะยังไงตูก็ดำเหมือนคนป้าอยู่แล้ว นี่ไงใกล้สุกแล้วแต่ตูชิมอยู่นอกไม่ไหวมันแดดแรง <laughs> ต้องได้มาอยู่ข้างในคือมันหอมปลาแดกมาก นี่มันอร่อยจริงๆนะเนี่ย ตูลักกินก้อนหัวหน้าเผ่าเลย คือแบบว่านั่งมันนี่เขาเครื่องปลาแดกมาก อร่อยมากเลยนะปีแอร์ นี่มันอร่อยมากเลยนะ เอาสักคำไหม นี่ นี่ดูเนื้อไก่ดิสักคำไหมเนี่ย เนี่ย เอาสักคำไหม อร่อยมากเลยนะเนี่ย อร่อยกับพี่ดิยาบจะตายกูโตแล่โตไปไม่ไหวแล้วโคตรยาบเลยคือมันเป็นไก่แก่ไงมันเลยยาบ คือตูกินไม่ได้แล้ว ตูโตแล่เป็นงั้นเลยว่าอร่อยเดี๋ยวตูเอาไปอ้อล่ามก่อนนะปีแอแค่นี้แหละ